สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ขอนำเสนอ Sechseläuten เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวสวิสนะคะ ประเพณีนี้จะจัดขึ้นทุกปีในเดือนเมษายน คือหน้าใบไม้ผลิค่ะ จะฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ ประเพณีนี้สำคัญก็คือผู้คนที่มาจะสวมเสื้อผ้าสมัยโบราณ แต่งกายกันสวยงาม จะแห่ไปตามถนนนะคะ Sechseläuten เป็นการตีระฆังบอกเวลา 18 นาฬิกา 18 นาฬิกาก็คือเริ่มต้นเวลา 6 โมงเย็นของพวกเรานะคะ ก็จะมีขบวนพาเหรด พอเวลา 6 โมงตรงหรือ 18 นาฬิกานะคะ ก็จะเริ่มทำการจุดเพื่อจะเผาหุ่นตุ๊กตาหิมะนี่ค่ะ หรือจะเรียกว่าเจ้าเบิร์กก็ได้ เจ้าเบิร์ก หุ่นตุ๊กตานี้ทำมาจากสำลีและขนสัตว์ และประทัดอยู่ข้างในนะคะ บรรจุประทัดอยู่ข้างในนั้นนะคะ ข้างนอกจะเป็นผ้าด้ายดิบสีขาว มัดแล้วก็เย็บอย่างเรียบร้อยเป็นรูป snowman หรือรูปตุ๊กตาหิมะ ทำหน้าตาจมูกและยิ้ม และมือถือไม้กวาด ตุ๊กตานี้จะสูงประมาณ 3 เมตรกว่า น้ำหนัก 80 กิโลกรัม จะตั้งอยู่บนกองฟืนที่สูงประมาณ 13 เมตร การทำหุ่นของหุ่นหิมะนี่นะคะ แต่ละปีอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับความคิดของกลุ่มผู้ทำนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันไปทุกปี พอระฆังบอก 18 นาฬิกาตรงก็จุดไฟทันทีเลยนะคะ แล้วก็จะมีขบวนม้านะคะ จะควบกันเป็นกลุ่มวิ่งรอบกองฟืน และรูปหุ่นหิมะนี่นะคะ หุ่น ม้าที่วิ่งรอบ แต่ละปีก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ ขบวนม้าที่ใช้ในงานก็จะ ถูกฝึกมาอย่างดี แล้วก็จะไม่ตกใจเวลาหุ่นมันระเบิดนะคะ เวลามันถูกไฟแล้วมันจะระเบิดออกมา ทีนี้ผู้คนก็จะตั้งตารอดูว่า ตุ๊กตาหิมะนี่จะระเบิดเมื่อไหร่ จะนานแค่ไหนจะระเบิดนะคะ ตุ๊กตานี้มัน ไม่มีอุปสรรคกับอากาศนะคะ บางปีอากาศจะแย่ฝนตกหนักกองฟืนเปียกน้ำ ถึงแม้ว่าตุ๊กตาจะเปียกน้ำแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเผา คนก็จะรอดูว่าเมื่อไหร่มันจะระเบิด มันจะระเบิดเร็วหรือช้านะคะ ระหว่างรอ
Hat viele Leute, ich habe zwar schon das Gefühl gehabt, es hat vielleicht schon noch die einen oder der andere, die vielleicht älter sind oder die noch Bedenken haben, die vielleicht nicht gekommen sind.
ดูนี่ ขบวน ม้าก็จะ วิ่ง วนรอบ ถ้าเวลาที่
Aber die Freude, dass es wieder stattfinden kann, ist wirklich sehr gross.
ระเบิดเร็ว ตั้งแต่ ข้าง ล่างไปเลยนะคะที่เขาเผาขึ้นไปจนถึง
Auch bei Ihnen? Auch bei mir. Es ist
สุดท้ายก็คือหัว
halt, was ist es? Es ist das Frühlingsfest, es ist ein Moment von der Begegnung, vom Austausch
ถ้าหัวระเบิดก็คือสิ้นสุดของการเสี่ยงทายนะคะ ถ้าเวลา เร็ว
mit Leuten, die man auch während dem Umzug, Leute, die einem ansprechen, die man nicht kennt.
เราหมายความ ว่า
Ich finde das wunderbar. Das ist schön.
ประมาณต่ำกว่า10 นาที
Gehen Sie mit auf den Aufzug oder wie lange Auszug? Wie lange bleiben Sie dabei? Also ich bin jetzt natürlich noch sehr gespannt, wie lange es geht, bis der Böögg explodiert.
แสดงว่า ปีนั้นจะ อากาศดี หน้าร้อนก็จะร้อนยาว
Dann gehen wir zurück auf die Stube, ich bin bei den Zimmerleuten, Ehrengast das Jahr.
แล้วอากาศก็จะร้อน ผู้คนก็จะชอบอากาศร้อน มากนะคะ
Und dann wird es Nachtessen, es wird noch reden und dann gehe ich mit auf den Auszug.
แต่ถ้า นานมาก
Ja.
อากาศดีนั้นก็จะไม่ดี
Also dann ist der Fall ja dann klar. Aber im Moment geht es irgendwie nicht für Sie. Was
ทีนี้เราก็จะมาเฝ้าดูกันว่าเมื่อไหร่มันจะระเบิดสักที เมื่อไหร่ แต่ก็จะมีการระเบิด 2-3 ครั้งนะคะ เพราะว่า กว่าจะถึงหัว ทีนี้เราจะมีเวลาให้ดูนะคะ เวลาให้เพื่อนๆดูว่า มันจะระเบิดกี่นาทีกี่วินาทีนะคะ ครั้งนี้จะรู้สึกยาวมากเลย นาน นานมากกว่าที่จะระเบิด เวลาที่เผาตั้งแต่6 โมงไปนี่นะคะ ถ้ามันยาวมากแสดงว่า อากาศจะไม่ดี เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อาจจะหนาวหน้าหนาว จะขึ้นมาอีกนะคะ เสื้อกันหนาวห้ามเก็บเด็ดขาดปีนี้ สิ่งที่สำคัญเราอยากให้เพื่อนๆดู เวลาที่มันลอยขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ ให้ดูตรงเวลานะคะ ว่าเวลาเท่าไหร่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการดู นะคะ ท่านอาจจะมีโชคได้ เราเอง บอกตรงๆว่ามีโชคหลายครั้งแล้วนะคะ ทุกปีถึงวันนี้ เราก็มีโชคนะคะ ปีที่แล้วก็มี แล้วมันจะติดกันนะคะ3 ครั้งเลยค่ะ มันจะติดกัน3 ครั้ง ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูเวลาตอนจบนะคะ เวลาเท่าไหร่คะ